ครับก็สำหรับโครงการคูโบต้าร่วมมือเกษตรร่วมใจนะครับ สิ่งหนึ่งที่ทางสยามคูโบต้าคิดนะครับ ก็คือเรื่องของการรวมกลุ่ม เรื่องของการที่เราจะสร้างวิถีใหม่ ให้กับเกษตรกรหรือว่า ชาวนาหรือว่าชาวสวนชาวไร่ต่างๆของของประเทศไทยนะครับแล้วก็เราเอาเครื่องจักรต่างๆไปให้นะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าวิถีที่เราต้องการให้เห็นก็คือหนึ่งการรวมกลุ่มอย่างมีประสิทธิภาพมีการบริหารจัดการที่ดีนอกจากนี้เองเนี่ยต้องการให้ทางการรวมกันวิถีใหม่เนี่ยคือเกษตรกรรู้วิธีการที่รวมกลุ่มมา คิดค่าใช้จ่ายเป็นนะครับทำบัญชีเป็น นะครับรู้ว่าทำไงจะบริหารจัดการได้เอาเงินเหลือที่เอาไป บริหารเครื่องจักรได้นะครับเครื่องจักรก็จะอยู่เขานานเพราะว่าเราเราเชื่อว่าการที่คนมารวมกันได้นะครับเรื่องของการที่ ทำให้กลุ่มเข้มแข็งเนี่ย ก็จะทำให้สังคม โดยเฉพาะในในชุมชนเนี่ยเข้มแข็งไปด้วยสำหรับเรื่องสิ่งแวดล้อมเองเขาก็ได้เรียนรู้เพิ่มนะครับแน่นอนพอเดิมทีพอเขาทำนาทำนาเสร็จสิ่งที่ง่ายสุดสำหรับเขาก็คือไม้ขีดก้านเดียวจุด
เผาง่ายกว่า แต่ว่าตอนนี้เราไม่เลือก เพราะมันเป็นมลมลพิษมลภาวะต่างๆ เกิดขึ้นเยอะ เราบางทีเราดูทิศทางลมไม่ได้ ลมมันจะพัดออกพัดเข้าไปรบกวนชาวบ้าน ก็ถือว่ามันเป็นความรับผิดชอบของเราเป็นชาวนาที่นี่
แต่เดิมนะครับเกษตรกรเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับก็จะเผาตอซังนะครับหลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางคูโบต้านะครับได้มามอบเครื่องจักรให้กับเราสองชุดนะครับเกษตรกรที่ว่างนะครับก็จะมาขับรถคูโบต้านะครับเพื่ออัดฟางฟางออกมาก้อนหนึ่งนะฮะก็จะมีมูลค่าหนึ่งบาทให้กับเป็นค่าจ้างให้กับเกษตรกรที่ขับนะครับนอกจากนั้นนะครับเกษตรกรที่ให้ความร่วมมือกับเรานะครับเราก็จะมี option นะครับให้กับเกษตรกรที่ต้องการสีข้าวนะครับก็มาสีข้าวฟรีที่โรงสีข้าวชุมชนองค์การบริหารส่วนตำบลลานจระเข้นะครับหลังจากที่ ฟางนะครับจำนวนมากเหลือจากเกษตรกรที่รับซื้อข้าว รับซื้อฟางข้าวไปให้สัตว์นะครับบริษัท เอส ซี จี นะครับก็จะนำฟางข้าวเหล่านี้นะครับไปอัดเป็นพลังงานชีวมวลก็จะเป็นการลดโลกร้อนนะครับลดการใช้ถ่านหินใช้พลังงานชีวมวลแทนนะครับจากโครงการขององค์การบริหารส่วนตำบลลานจระเข้ร่วมกับบริษัทคูโบต้าร่วมกับบริษัท เอส ซี จี ทำให้ลด พี เอ็ม สองจุดห้า บริษัทคูโบต้าและบริษัท เอส ซี จี ลดโลกร้อนใช้พลังงานชีวมวลแทนการใช้พลังงานถ่านหินและนำรายได้ผลกำไรกลับคืนสู่สังคมตามโครงการ ซี เอส อาร์ มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนและช่วยงานสาธารณกุศลต่างๆครับ